ยี่สิบเอ็ดครับ อีกสามครับมาจากนะครับมาจากวัดประทุมเมฆนะครับจังหวัดสุรินทร์นะครับซึ่งท่านได้มาปะพรมน้ำพุทธมนต์และท่านก็ได้มอบน้ำด้วย ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญตัวแทนหน่วยรับมอบ
ของหลวงพ่อเอง อ่าเดี๋ยวจะถ่ายรูปแล้วหลวงพ่ออ้าว
ครับหน่วยที่สาม การ
วันไหนอีก
ประธานที่ยี่สิบสามนะครับเป็นผู้รับมอบแทนลำดับต่อไปขอเรียนเชิญ
มา มงคลด้วยหลวงพ่อนี่เลย
ใน การบำเพ็ญกุศลให้กับ ผู้เสียสละชีพเพื่อชาติแล้วก็เดินทางมาเยี่ยมบำรุงขวัญกำลังป้องกันชายแดนนั้น นะครับ
ใหม่ก็ถือโอกาส มา สร้างบุญสร้างกุศลและก็เสริมสร้างขวัญกำลังใจให้แก่พวกเราพอดีทางท่าน หลวงพ่อสุพรรณ ท่านอยู่ที่วัดประทุมเมฆจังหวัด สุรินทร์เป็นเจ้าอาวาสเป็นเจ้าคณะตำบล ในเมืองชั้นหนึ่ง แล้วก็ เป็นชาวจังหวัดศรีสะเกษ ท่านเกิดที่บ้านห้วยตามอน ก็รู้จักกับผู้บัญชาการมาตั้งแต่นานแล้วหลายสิบปีท่านก็เสริมสร้าง บุญบารมีของท่านปัจจุบันเนี่ยท่านกำลังศึกษา ระดับด็อกเตอร์กำลังจะจบแล้วล่ะนะ ก็ทำวิทยานิพนธ์เรื่องเสริมสร้าง เริ่มต่อชะตา นะสะเดาะเคราะห์เสริมบารมี ตั้งแต่ปริญญาตรีจนถึงปริญญาเอกนะครับ ท่านเรียนปริญญาโทหลังผู้บัญชาการ แต่ตอนนี้ท่านจะจบด็อกเตอร์แล้ว นะ ผู้บัญชาการก็ไปเรียนอยู่วิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรเพิ่งกลับมาจาก กลับมาจากเยอรมันเมื่อเมื่อวานนี้มาถึงบ่ายสองกว่าตอนนี้ยังปรับสภาพไม่ได้ นะ
ท่านที่สามเรียนเชิญร้อยโทสุเมธมนเทียน ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญร้อยตรีสุนทรหัสโล
รูปได้ยังแม่
เป็นไงสบายดี ลูกเข้าไปไง
ท่านต่อไปขอเรียนเชิญร้อยตรีนฤนาถกาญจนะครับ ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญร้อยตรีสวัยอินอุเทน ผู้บังคับหมวดคอหนัก
เฮ้ยนี่มันได้เยอะจังวะ นะ นะ ครับนี่ก็ได้เหรียญแล้วนะ
ลำดับต่อไปจะเป็นชมรมและก็ท่านผู้บัญชาการด้วยนะครับ
อ้าวอ้าวไป มา
แล้วก็จะได้นิมนต์
สีมงคล เนื้อสีมงคลมา
ท่านพระอาจารย์ นะครับขึ้นไปทำพิธีมอบบนผู้บัญชาการให้ทางศูนย์ภูสิงห์และศูนย์
วางวาง
ท่านต่อไปขอเรียนเชิญร้อยโทสารทัศน์โพอ่อน ผู้บังคับตอนคอหน่วย